หนึ่งพันห้าร้อย ฮะ หนึ่งโล ถ้ามาก็คือว่าจบฮะ โลเดียวสั้นๆง่ายๆเนาะ ถ้าไม่มาก็โรยเกลือฮะ <laughs> รู้จักกันมาโรยเกลือ ถ้าชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของผมด้วยนะฮะ ไป อายาเนะ มา โอ้ นิ่ง เฮ้ย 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 เฮ้ย
おめでとうございます。
ท่านผู้ชมฮะ
だからその
ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว
あ
ซึ่งเป็นน้องอายาเนะ
なんでもないです。
ผมจะทำไงดีฮะ ผมเลยบอกว่าผมไม่ค่อยอยากที่จะเข้ามาเล่นเกม Princess Connect ใดๆเท่าไหร่ฮะ แต่ไปๆมาๆผมก็ต้องเข้ามาเช็คว่าลูกแคนของผมเนี่ยเข้าทำการออนอยู่ไหม แล้วก็ขาดใครไปบ้างนะฮะ
スリーの
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอันว่า อ่า <laughs> ผมพยายามที่จะอดใจฮะ แต่ขอบคุณท่านผู้ชมมากฮะ ที่ก็มาให้ข้อมูลอะไรกันเรียบร้อยนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะ ยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ
特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。
อ้าวเวลอัพเฉยเลยนะฮะ
頑張りましょう。
กาชาอีกตู้นี้ฮะ น้องอายาเนะฮะ แต่มันก็ไม่น่าจะต่างกับอายาเนะ อายาเนะตัวเดิมเท่าไหร่นะ ใช่ไหม ขอดูข้อมูลตัวละครก่อนนะฮะ อายาเนะคริสต์มาสฮะ กายภาพสาวน้อย อ่า คืนวันศักดิ์สิทธิ์ ล้มศัตรูกองหน้าแม้ อัลติเมทจะลด เอช พี แต่อานุภาพที่ที่ได้เก็บมาหาพระ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย ช่วยเพิ่มพลังกายภาพและเพิ่ม damage อีกด้วย อืม เอาไงดีฮะ ก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมเปิดฟรีอยู่เนาะ สิบ ครั้งฮะ ถ้าเกิดว่าน้องอายาเนะออกชุดนี้ก็น่าจะได้เลยมั้ง เดี๋ยวดูแพ็คอัพกาชานี่ก่อนฮะ มีโทโมะทางด้านโทโมะ แล้วก็อาริสะ แล้วก็เคียวกะนะ สามตัวนะฮะ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่เปิดนะ แต่เพราะผมมีแล้วนะ อายาเนะ ห้าดาวนะฮะ ตัวเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ ใช่ไหมฮะ ตัวเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ แต่ว่าติดมิดบ่อยนะ อายาเนะนี่ติดมิดบ่อยมากเลย เอายังไงดีฮะ ท่านผู้ชม คลิปนี้เอายังไงดี นี่อายาเนะนี่ก็โหดนะ skill ก็ไม่ใช่เล่นนะฮะ ก็เอาเป็นว่า อ่ะ เปิดให้ชมแล้วกันฮะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย สำหรับแฟน Princess Connect ทุกท่านนะฮะ หวังว่าฟรีสิบครั้งนี้จะมีน้องอายาเนะติดพ่วงมานะฮะ เวลาที่ผมทำการเปิดนะฮะ เป็นเวลา หกโมงห้าสิบหกนาทีเนาะ มา อายาเนะ มาเป็นของพี่เถอะนะ นิ่ง <laughs> นิ่งกริบเลย
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห ทั้งขาว ทั้งไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือตามจริงผมกะว่าจะเก็บไว้เปิดทางด้านของยุยนะ แต่ก็อดใจไม่ไหวอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกาชาพาเกลือครับทุกท่าน ตอนนี้เรามีอยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เพชรนะ เรากด หนึ่งพันห้าร้อย ได้ทีหนึ่ง เรากดพันห้าได้ทีหนึ่งนะ แต่ผม อืม เอาไงดี <laughs> โอเค อัพตัวละครไปก่อนแล้วกันเนาะ อัพเลเวลไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันจะมีดวงไหลเข้ามาหาเรานะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมเจ็บอีกแล้วนะฮะ ผมบอกให้ก่อนนะฮะ อาจจะเห็นผมเจ็บอีกแล้ว เจ็บทุกคลิปนะฮะ เวลามีตู้ละครใหม่มานะฮะ ตัวละครใหม่มาก็เจ็บอีกแล้วนะฮะ โอ้โห แบบเจ็บไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียวเนาะ ขนาดนี้ อ้าว ขนาดคิดดูนะ ขนาดเม็ดเขียวผมล้านสาม สาม เอ้ย เจ็ดล้านนะ เจ็ดสิบเอ็ดล้านปะ ประมาณเนี้ย ยังไม่พอที่จะใช้อะดูดิ อัพแค่ ยี่สิบ กว่าตัวละครนะ ไม่ใช่ตัวละครห้าดาวด้วยนะ โอเค เยอะอยู่นะฮะ ใช้เยอะมากเลย อ้าว เหลือ หกสิบเก้า แล้วฮะ แป๊บเดียวเห็นไหม คือต้องขอไปด้วยครับ เมื่อวานผมไม่ได้ออนนะ เพราะว่าฝนตกหนักมากฮะ แล้วก็สัญญาณค่อนข้างที่จะขัดข้องนะฮะ ก็เลยไม่ได้ออนเลยฮะ ยังไงก็ต้องขออภัยลูกแคนทุกท่านด้วยนะฮะ ก็กลับมาอีกแล้วฮะ คลิปนี้ก็ว่าจะมาเปิดแค่กาชาให้รับชมกันนะฮะ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ เอ้ย ผิดผิด โอเค เดี๋ยวเราไปอ่านอายาเนะกันก่อนดีกันเนาะ ก่อนดีกัน ก่อนดีกัน อายาเนะตัวปกตินะฮะ น้องอายาเนะตัวปกตินี่จะมี skill ทางด้าน อ่า ultimate ของนางฮะ จะทำการ อ่า โจมตีกายภาพสูงแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนฮะ และทำให้กระเด็นไปไกลนะฮะ และติดสถานะ stun ด้วยนะฮะ แล้วก็ skill ถัดมาฮะ เป็น skill ที่แบบว่า อ่า เป็นประโยชน์ต่อทีมมากเลยฮะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะทำ damage กายภาพเล็กน้อยฮะ แต่ที่ดีที่สุดคือแก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดฮะ และทำให้ติดสถานะติด stun นั่นเองนะฮะ เป็นอะไรที่จำเป็นมากแล้วก็ work มากใน พี วี พี นะฮะ skill ถัดมา skill ที่สาม เป็น skill ทำ damage กายภาพเล็กน้อยฮะ แก่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดฮะ และลดพลังป้องกันกายภาพเล็กน้อยนั่นเองฮะ ก็ติดสถานะลดกายภาพด้วยนะ นะฮะ ส่วน ultimate ฮะ ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงเนาะ ส่วนอายาเนะตัวใหม่นี้น่าจะอยู่แนวหน้าใช่ไหม น่าจะใช่ อ่ะ อยู่แนวหน้าด้วยฮะ อายาเนะตัวนี้นะฮะ สาวน้อยหมีนะฮะ หมีน้อยคืนวันศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ล้มศัตรูกองหน้าแม้ ultimate boost จะลดค่า เอช พี แต่อานุภาพที่ได้รับนะฮะ ก็มหาศาลเลยทีเดียวเนาะ skill จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะฮะ และเพิ่ม damage อีกเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม ก็ถัดมาฮะ skill แรกบอกว่าทำ damage กายภาพสูงมากฮะ แก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนและลด เอช พี ตนเอง เฮ้ย เสียเลือดด้วยเหรอ อืม skill ถัดมาฮะ ฟูกิจิเอลฮะ บอกว่าเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนเองอย่างมาก ว้าว เจ๋งอยู่นะฮะ skill ที่สามฮะ บอกว่าทำ damage กายภาพปานกลางฮะ แก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งศัตรูตรงหน้าและทำให้กระเด็นเล็กน้อย คือตอนนี้นางตัดทางด้านของ stun ไปนะ ถ้าเกิดว่าเอาให้ดีนะฮะ ผมชอบทางด้านของอายาเนะตัวเดิมมากกว่านะฮะ แต่ก็รู้ๆกันนะฮะ ช่องผมฮะ ทุนน้อยร้อยตัวละครฮะ ยังไงก็ต้องมีแน่นอนนะฮะ เก็บไว้ในคอลเลกชันของเราเนาะ โอเค สิบครั้งเกลือไปแล้ว แล้วอีกสิบครั้งจะเกลือไหมเนี่ย
みそ
ลุ้นฮะ มา หนึ่งพันห้าร้อย ฮะ หนึ่งโล ถ้ามาก็คือว่าจบฮะ โลเดียวสั้นๆง่ายๆเนาะ ถ้าไม่มาก็โรยเกลือฮะ <laughs> ไม่ใช่คำว่าโรยเกลือ ถ้าชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของผมด้วยนะฮะ ไป อายานี้ มา โอ้ นิ่ง เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่โหลดล่ะ แต่มัน มันเป็นสีลุงอะ ทำไมมันไม่โหลดฮะ ผมโดนแกงปะเนี่ย อ่ะ ตัวแรกฮะ ฮิโยริ ตัวถัดมาฮะ มิโซงิฮะ ตัวถัดมาฮะ คุริมิฮะ ตัวถัดมาอีกฮะ เป็นทางด้านมาฮิรุนะครับผม ก็น้องวัวของเราเองฮะ ไป อีกตัวหนึ่งฮะ มิโซงิเช่นเคยฮะ ตัวถัดไปนี่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันจะออกไหม นอกเลนหรือเปล่าวะ มิโซงินะ อืม ทำไมยังเทาอยู่เลยเนี่ย อ่ะ โอ้ ลิโนะ เฮ้ย ไม่มาฮะท่านผู้ชม กลายเป็นน้องลีโนะแทนฮะ ผมก็ว่าอยู่ มัน อืม เกลือ เกลือแบบเต็มอิ่มเลยฮะ ตอนนี้เราขาดอีกสามร้อยเหรอ เราจะทำไงเราถึงจะได้สามร้อยนะ ทำยังไงดีนะท่านผู้ชม ขาดอีกสามร้อย เราเล่น quest กิจกรรมรายวันเราจะได้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ นะ โอเค ผมคิดออกแล้วผมจะทำไงนะ ผมเล่น quest กิจกรรม เคลียร์ quest หลัก quest hard โอเค เคลียร์ quest หลัก quest hard ผมก็ต้องไป
お兄ちゃんは。
guild guild house แล้วทีนี้ผมก็ได้ทำการ
写真集見なくても本物がここにいるのにな。
อ่า เปลี่ยนตัวละครลงมานะ เปลี่ยนตัวละครลงมาก็จะเอาเป็นทางด้านของน้องคนนี้กับคนนี้ แล้วก็คนนี้ที่ยังไม่มีห้าดาว โอเค แล้วเราก็จะทำการให้ของขวัญน้องๆไปนะฮะ อ่ะ คุริมิ คุริมิ คริสต์มาส นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาเพิ่มอีกสักครู่นะฮะ ปั๊บ เราก็จะได้เปิดอีกหนึ่งครั้งนะฮะ มาดูกันว่าครั้งสุดท้ายนี้จะได้ไหมฮะ หรือว่าจะเกลือกันอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่คือวิธีการหาเพชรอีกวิธีการหนึ่งฮะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปต่อสู้ใน dungeon หรือว่าไม่ต้องต่อสู้ใน arena นะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเข้ามารับชมนะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค เพิ่มไป ปึ๊บ เพิ่มไปนะฮะ แล้วทีนี้ หกแล้ว เราจะได้อยู่สามตัวใช่ไหม สามตัวนี้ก็ จัดว่าได้เยอะอยู่นะ โอเค หก ค่าความสนิทมันอยู่ที่แปดนะ อ่ะ โอเค เจ็ดแล้ว แล้วก็ แปด อ่ะ แม็ก นะฮะ น้องคนนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสักร้อยหนึ่ง น่าจะใช่นะ โอเค เราจะเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นทางด้านตัวตอง
みそぎに遊ばれる？
อาริสะใช่ไหม ตัวตอง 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 อ่ะ ตัวที่ตองฮะ อาริสะน้องธนูเรานะฮะ มีอีกหลายตัวเลยเนี่ยที่ยังไม่ได้ปั้นขึ้นเป็นอยู่ที่ห้าดาว แล้วก็ของก็ยังไม่โหดเท่าไหร่เลย บางตัวก็ยังไม่มีของเลยฮะ อึ๊บ ถ้าใครสนใจเข้าแคลนนะฮะ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป แล้วก็บอกชื่อตัวละครที่อยู่ในเกมมาได้เลยฮะ ผมจะได้ทำการ แล้วก็สมัครเข้ามาเลยนะ แคลนนี้มีชื่อว่าเพื่อนแมวเพื่อนเกลือนะฮะ ยังไงก็เข้ามาร่วมเล่นสนุกกันด้วยกันได้นะว่าผม ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย วิธีนี้นานอยู่นะฮะ เพิ่มค่าความสนิทไป น่าจะได้อยู่ประมาณสักสองร้อยนะ สองตัว อ่ะ ป๊าบ สิบนาทีผ่านไปแล้ว คลิปนี้ เพิ่มไปเรื่อยๆฮะ อ่ะ แม็ก โอเค แล้วทีนี้ น่าสองตัวนี้น่าจะพอนะ แล้วทีนี้เราก็ต้อง ไปทำการเปิดเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆนะฮะ แล้วเราก็จะได้ทางด้านของเพชรมานี่ ยี่สิบ อ่ะ กดไม่มีเสียงแล้วกันนะฮะ แล้วก็กดข้ามไป เราจะไม่ชมนะฮะ เดี๋ยวมันจะนาน โอเค แล้วทีนี้ก็ ปึ๊บ กดข้ามไปฮะ นี่คืออีกวิธีการหนึ่งนะฮะ ในการหาเพชรของเราเองฮะ ง่ายๆเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะได้ทำการเพิ่ม status ของตัวละครนั้นๆไปด้วยนะฮะ โอเค ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้ามันครบพันห้านี่ก็จะเปิดเลยนะ หวังว่าจะครบนะฮะ กดข้ามไปฮะ อ่ะ ได้ยี่สิบ อันนี้ก็อีกยี่สิบ รวมๆแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยนั่นแหละ น่าจะใช่นะ น่าจะร้อยนะฮะ โอเค เนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆ เราก็จะได้เพชรเพิ่มขึ้นมานะฮะ อดใจไม่ไหวจริงฮะ ตู้ใหม่มานี่มันต้องเปิด อ่ะ โอเค สูงสุด ค่าความสนิทแปด เราจะได้อยู่ห้าสิบนะ มา อ่ะ เป็นที่เรียบร้อยฮะ ดูซิเราได้เท่าไหร่แล้ว
お、
พันสี่แล้วอ่ะ
お兄ちゃん。
ขาดอีกตัวหนึ่งตัวละครนะฮะ พันสี่ คุริมิ ยี่สิบ เปิดไปฮะให้ครบ แล้วเราก็จะได้ตัวละคร แล้วเราก็จะได้เพชรไปเปิดอีกนะฮะสำหรับสายนี้นะฮะสายฟรีฮะหวังว่าจะ ถูกใจกันนะฮะ <laughs> คือผมเห็นตู้ตัวละครที่มันว่างเปล่าไปได้เว้ยท่านผู้ชมมันเป็นโรคจิตเดี๋ยวจะนิดหนึ่งแบบว่าเออพอเห็นปุ๊บกดพอเห็นปุ๊บกดประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละ โอเคซุปตาเหรอเฮ้ยอ้าวหมดแล้วเหรอ เอ้าน้องได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย น้องสามดาวได้แค่นี้เองเหรอ อืมในเรื่องปัจจุบันแล้วนำหนมกิจกรรมโอเค ครบพอดีฮะมาอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายนะฮะหวังว่าจะได้นะฮะน้องอายาเนะคริสต์มาสของเรานั่นเองฮะ ดูแล้ว skill ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยมา หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะฮะถ้าไม่ได้ก็ bye bye <laughs> ไป เงียบๆฮะต้องใช้สูตรเดิมนั่นแหละ ขอให้คลิปนี้ มีคนกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆยอด sub เพิ่มขึ้นเยอะๆโอมเพียง โอ้โหนิ่ง เฮ้ยแต่ มันนิ่งอ่ะ
おめでとうございます。
โอเคกโมกุไซมัส <laughs> โอ้ยอีกแล้ว คือมันมันนิ่งอ่ะตามจริงมันต้องโหลดใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย มันก็ อืม ซูซูเมะฮะ โอ้โหฮันนะ สามสาม โอ้โหท่านผู้ชม What ตัวละครนอก rate ทั้งนั้นเลยอะ ดูดิ เนี่ยมีแค่อายาเนะคริสต์มาสตัวเดียวแต่ได้ตัวละครนอก rate สองตัว คุณบ้าไปแล้ว โอ้โห
お兄ちゃんは私の両親みたいに
ยอมใจ <laughs> โอเคฮะยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดี Cat Order ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครบริจาคเนี่ยอ่ะผมบริจาคให้ด้วยอ่ะ ลูกแคนผมก็ต้องช่วยกันดูแลนะฮะเป็นหัวหน้าแคนก็ต้องดูแลทุกท่าน เออเหลืออะไรอีกไหมใครอยากบริจาคอีกไหม อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะเริ่มหาแล้วเดี๋ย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 ว อ่าอันน่าจะเวลเยอะหน่อยกันหมดแหละจริงๆเล่นเรา ปั๊บ เราน่าจะได้เพชรสองพันห้าอัพ แคนเก่าผมได้เพชรสามพันผมเลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเพชรแต่ยังไงก็ อ๋อ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมคอมเมนต์ผมมาอ่านแล้วผมรู้สึกดีใจว่ะ รู้สึกแบบว่าเออคนในแคนเรา รู้สึก โอ้ปลาบภูมิใจฮะมันอะไรนะ <laughs> คือแบบ มีความสุขอ่ะ อ๋อ ดูดิ อ๋อผมอ่านแล้วผมรู้สึกดีใจมากนะที่ทุกคนแชร์ความรู้ความ อ่าอะไรกันที่แบบว่า ได้มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะมันสนุกมากเลยนะ เดี๋ยวนะ เปิดเซิร์ฟผมว่าพี่เขาน่าจะไม่ว่างแล้ววันนี้ <laughs> คือผมต้องขอโทษจริงฝนตกว่าแต่ทำไมอ่ะอย่างนี้เต็มกันไปหมดเลยเนี่ย โอ้ อ้าวมีคนได้อายาเนะด้วยอะไรเนี่ย คุณเดมอน คุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะหัวหน้าแคนยังไม่ได้เลยลูกแคนได้แล้ว โอ้โหอิจฉา อื้อหือมันไส้ <laughs> อายาเนะผมก็มีนะอายาเนะแต่เป็นอายาเนะของเดิมนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยอายาเนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อื้อหือมึงอ่านมากอายาเนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอายาเนะเดี๋ยวไม่ต้องใช้ละคิซิน่า ใครอยากได้ก็ งอน นี่เปลี่ยนอายาเนะให้ด้วยนี่ฮะอายาเนะห้าดาวเป็นไงล่ะ <laughs> โอเคฮะขอบคุณสมาชิกแขกทุกท่านแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยังไงก็มาเล่นกันเยอะแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียวบ๊ายบาย
みようかな。